อุทยานหยุ่นไถซานครับทุกท่าน อีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้าคุณมานะครับเส้นซีอานลั่วหยางแล้วคุณไม่ได้มาอุทยานนี้ถือว่ามาไม่ถึง บรรยากาศดีมากครับ ได้ยินเสียงน้ำตกนะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่สันเขื่อนนะครับ มารอบนี้ในหนึ่งเดือนนะรอบที่สามแล้ว นะไม่ใช่สี่รอบที่สี่ สี่ก็คือเมืองจีนนะมาสี่รอบเมืองจีนรอบที่สามที่มาที่นี่แต่รอบนี้เพิ่งได้เข้า <laughs> นะครับ นะปกติต้องพาลูกค้าที่เดินไม่ไหวเนี่ย ขึ้นไปรอณจุดนัดพบนะฮะ หยุ่นไถซานมาแล้วนะฮะ สวยครับเดี๋ยวจะเดินข้ามสะพานมาแล้วเดี๋ยวจะต้องเดินไปที่สันเขื่อนกันนะตอนนี้ก็อยู่ตรงสะพานนะครับ ยังอีกหลายกิโลจ้ะนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเลาะนะครับตัว อ่าเราทางเดินที่เลียบไปทางหน้าผานะฮะจะสังเกตว่าหินจะเป็นสีแดงเพลิงเลยที่นี่นะครับ สวยจ้ะ วิดีโอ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  mini heart มา mini heart มาเออ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนหยุนไถซาน เออ โอเค ขอบคุณครับ เราไปสันเขื่อนกันครับสันเขื่อน